กาลครั้งหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ประตูบานใหญ่บานหนึ่งที่ไม่ได้นำไปสู่แค่ห้องเรียน แต่กำลังเปิดรับเรื่องราวบทใหม่ของชีวิตคุณทุกคน หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกตื่นเต้นปนกับความกังวลเล็กน้อย นั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะนี่คือก้าวแรกของการเดินทางครั้งสำคัญ มหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่ที่ที่คุณจะมานั่งเรียนในตำรา แต่คือพื้นที่ที่คุณจะได้ค้นพบตัวเองในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ได้พบกับเพื่อนใหม่จากทั่วสารทิศ ได้ลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณหลงใหล ได้ท้าทายขีดจำกัดของตัวเองว่าคุณทำได้แค่ไหน อย่ากลัวที่จะเขียนเรื่องราวบทใหม่บทนี้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด มาเริ่มต้นบทใหม่ไปด้วยกัน ที่มหาวิทยาลัย Nation มหาวิทยาลัยแห่งโอกาสสำหรับทุกคน